Yamaha X T สองห้าศูนย์ ล้อหลังส่ายนะครับ ขี่แล้วก็ล้อหลังส่ายเกิดจากซี่ลวดล้อหลังหย่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราสามารถใช้ซี่ลวดอะไรแทนของเดิมได้บ้างนะครับ การตัดซี่ลวดผมก็จะใช้ลูกหนูสี่นิ้วใส่ใบตัดอย่างบางนะครับ เพื่อที่จะตัดซี่ลวดมันออกมานะครับ เวลาตัดก็ต้องระวังด้วยนะครับ พยายามค่อยๆตัดนะครับ แล้วอย่าใช้ใบเจียมาตัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆนำใบเจียมาตัด มันจะอันตรายเกิดแตกได้นะครับ ให้ใช้ใบตัดเท่านั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานของเพื่อนๆนะครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับ เวลาตัดก็ต้องระวังนิดนึง ถ้ามีแว่นตาก็ต้องใส่แว่นตากันเศษไฟกระเด็นใส่นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาดุมออกมาล้างทำความสะอาดกันก่อนที่จะนำไปขึ้นกันนะครับ ก็จะใช้น้ำยาล้างนะครับ ล้างไปให้ทั่ว ทั้งที่ดุมและที่ล้อนะครับ เราจะยังไม่ได้พ่นสีใหม่นะครับ อันนี้เราจะใช้สีเดิมก่อนนะครับ XT สองห้าศูนย์ คันนี้ล้อหลังมันจะเป็น สิบเจ็ด นะครับ ซี่ลวดก็ หาไม่ได้ก็เลยต้องเทียบใช้ของท้องตลาดเอานะครับ เบอร์ที่ใช้เทียบก็จะเป็นเบอร์หนึ่งห้าเจ็ด กับเบอร์หนึ่งห้าสาม นะครับ เพื่อนๆจะใช้สองกล่องนะครับ เพราะว่าดุมแต่ละฝั่งความยาวไม่เท่ากันนะครับ การขึ้นซี่ลวดก็หลักการคล้ายๆกับขึ้นรถทั่วไปนะครับ เอาใส่หัว สี่สิบห้า ลงไปก่อน แล้วอีกด้านล่างก็ใส่หัว เก้าสิบ นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยขึ้นรถตลาดแล้วก็อาจจะขึ้นไม่ยากนะครับ โอเค เมื่อร้อยซี่ลวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาสานกัน อันนี้จะใช้ จับสี่เอานะครับ คือจับหัว เก้าสิบ มาเส้นหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็นับไปอีก เส้นที่สี่ แล้วก็เอามาไขว้กับหัว เก้าสิบ นะครับ จะตก หัว สี่สิบห้า นะครับ เอาหัว สี่สิบห้า มาไขว้นะครับ นี่ครับ ดู ไขว้แบบนี้ครับ จับสี่ อันนี้จะจับสี่นะครับ ก็จับสี่ก็เหมือนรถท้องตลาดทั่วไปพวก Honda Wave ล้อหลังนะครับ ก็ใช้วิธีส่วนมากก็จะใช้วิธีจับสี่ แล้วก็ถ้าถ้าล้อหน้าก็จับหกนะครับ แต่อันนี้ใช้จับสี่เอานะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นสายช่างอยู่แล้วเห็นก็ไม่ยากนะครับ ก็จะยากตรงที่ว่าจะใช้ซี่ลวดเบอร์อะไรเท่านั้นเอง ก็โอเคนะครับ ขันก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็มาขึ้นกัน การขึ้นซี่ลวด แล้วก็การตั้งหรือการดัดอะไรอย่างนี้ ผมก็เคยทำคลิปลงไว้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูในคลิปนะครับ ที่ผมลงไว้ว่าวิธีการดึงยังไงนะครับ เพราะการดึงซี่ลวด ก็หลักการก็คล้ายๆกันทุกรุ่นนะครับ มันต่างกันตรงวิธีการสานและก็ความยาวของซี่ลวดนะครับ เทคนิคแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็การเรียนรู้เอา ก็โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็นำยางในมาใส่นะครับ ก่อนใส่ยางในก็ต้องใส่ยางนอกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็นำยางในมาใส่ ใส่ชุบลมก่อนนะครับ ใส่ชุบลมให้เข้าไปในล้อก่อน เสร็จแล้วเวลานำยางลงไปนั้น เวลากด ยางนั้นเอาตรงบริเวณจุบลมลงไปก่อนนะครับนี่ครับ ตามรูปนะครับ เอาจุบลมลงไปก่อน แล้วก็ไล่ไป รอบๆนะครับ ไล่ไปรอบๆ เวลาที่จะจบ อันสุดท้ายก่อนที่จะงัดยางเข้าหมดเนี่ย อย่าให้มันอยู่ตรงข้ามชุบลมนะครับ ถ้ามันอยู่ตรงข้ามชุบลมอ่ะ เวลาเรางัดเนี่ย มันจะงัดยาก มันจะยางมันจะดึงกันอยู่นะครับ ขอบยางมันจะไปดันกับตรงจุกลมไว้แล้วมันก็จะดันต้านกันไว้ ทำให้เรางัดลงยากมันแข็งนะครับ ถ้ามาอยู่ข้างๆ มันจะลงง่ายกว่านะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเทคนิคของผมที่ผมใช้อยู่นะครับ เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะใช้เทคนิคเดียวกันนี้นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ไม่ยาก เสร็จแล้วก็นำลมมาเติมนะครับ เวลาเวลาเติมลมก็ สังเกตดูด้วยว่ายางขึ้นขอบหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ต้องเคาะแต่งนะครับ ให้มันขึ้นทั้งสองฝั่ง นะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็ นำ ล้อมาใส่ที่รถนะครับ Yamaha XT สองห้าศูนย์ นี้ล้อจะใหญ่นิดนึง แต่ พวกตัวตั้งโซ่ตัวอะไรก็จะใช้หลักการเดียวกันกับ Dt หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ทำให้การใส่ก็คล้ายๆกัน แค่น้ำหนักมันมากกว่าเท่านั้นเอง นะครับ ตัวตั้งก็ เหมือนกันใช้ หลักการเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆตั้งล้อ Dt หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ XT สองห้าศูนย์ ก็จะใช้แบบเดียวกันนะครับ ไม่ยากครับเพื่อนๆ ก็หลักการเดียวกันหมดเลย เวลาตั้งก็เล็งให้มันตรงนิดนึง เพราะถ้ามันไม่ตรงเวลาเราวิ่งมันก็จะส่ายสะบัดได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับคลิปการขึ้นซี่ลวดหลัง Yamaha XT250 แก้ปัญหารถส่ายนะครับ จะยากก็ตรงที่หาซี่ลวดนะครับ แต่ผมก็ได้เทียบเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็ย้อนดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ